สวัสดีวัดถ้ำผาแด่น เอาไม่เข้าโบสถ์นี่ก่อนเนี่ย เข้าศาลาเนี่ย เท้าเออ ฮะ เข้านี่ดิอันนี้ก็เข้านั่นแหละน่ะดูไม้ นี่ไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยน่ะ น่ะไม้เห็นไหมเนี่ย หมายถึงไอ้ตรงเนี้ยปูนแต่นั่นน่ะไม้ ต้นไม้ เฮ้ยศาลาโรงครัวหอฉัน สุขสมบูรณ์ดู ใหญ่ทั้งนั้น เออไม่ต้องรอดูโลดสูนะ <laughs> ศาลารูปใหญ่ บรรยากาศวัดโตดูไม้ล้วนๆดูแกะสลัก สมเด็จพระมหา ดูบรรยากาศ เสาบักใหญ่นับถ้ำผาแด่น ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้น บรรยากาศ ต้นไม้ใหญ่ๆ โอ้ โอ้โห มีปัญญาไปสร้างบ้านเราไหมเนี่ยแบบนี้น่ะ อืม โอ้ มีปัญญาไปสร้างหาสร้างบ้านเราได้ปะเนี่ย ว่ามีวาสนาเนี่ยทำไม่ได้เอ้าลอยได้เหรอ พระพุทธรูปลอยได้เหรอ <laughs> ไอ้ยะ แกะสลักเนี่ยเนาะ อืม สวยนะ พระพุทธรูปองค์ หืม อืม ผูกผ้าสี ฮะ สแกนแล้ว แล้วนั่นหรอก ผ้าผูกสี วัดถ้ำผาแด่น โอ้วันนี้ก็สวยนะเนี่ย
เฮ้ยดิหยกด้วยเนี่ย
อ่า
หยกปลอม
แม่นเราหลกจริงไม่ได้เลยไม่ได้เลยหินที่ยกชื่อ ราคาหลายสิบ
หินอ่อนหรือเปล่า
หินอ่อนละมั้ง กว่าจะสลักเนี่ยตรงที่ต้นไม้และสลักได้ขนาดนี้เนี่ย หลวงพ่อประกรณ์หนุน กว่าสลักต้นไม้ได้ขนาดนี้นะสลัก แกะสลักนะนับถือคนแกะสลักได้นะ อืม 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 อืมอืม ป่ะ บุญสา สารามีเป็นสุข ตรงขึ้นไปเลยทางนู้นน่ะจะเป็นศาลาอีกอันหนึ่ง เราค่อยวนลงมาตรงนี้ วนขึ้นไปตรงนู้นน่ะ บรรยากาศวิวด้านนอก เมืองสกลนคร บรรยากาศ วัดถ้ำผาแด่น ดูสวยๆกับต้นไม้ใหญ่ๆปาดใบใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้โห มุมกว้าง ใหญ่คักใหญ่แน่ ห้ามขึ้นเสาโอ้ยเจ้า ผู้ใดจะมาขึ้น อือหือ งง เออ ไปทางนี้เนี่ย ขึ้นนี่ดิ ถึงนี่แล้วออกนู่นทางนี้ไม่มีอะไรลานจอดรถ ว่ายตรงนี้นี่ เป็นทางนี้ทางนี้ไม่ตาจอดรถไอ้นั่นเฉย จะดีพญานาคเห็นไหมน่ะ องค์ใหญ่เลยนะ นี่โยนเหรียญรวยอยากรวยเลย รวยหวยรวย เลือกอะไรตัวอยากนะ สาธุสาธุ คอยก้อนคำที่วัดผา บรรยากาศ ลมสาที่วัดผาแด่น
จากศิระนะครับ
ลมสาคนหลายใจ
คุณปิยะดวงจันทร์เนาะนะครับจากราชบุรีนะครับร่วมต่อยอดต้นบุญมาหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนะครับคุณพี่
โอ้ห่อน ลมสาคนหลายใจที่วัดผาแด่น
นะครับไพศาลนะครับ ระจันทกุล
โอ้ร้อนอยู่เหมือนกันนะเว้ย
ปิยะดวงจันทร์จากราชบุรีที่หวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาจะได้ทำก็คงอย่าได้จนกว่าใครขอให้เป็น
ลมสาคนหลายใจ
ดีให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายจากความเจ็บจากความ
ศาลารองพระเถระ
หายจากความจนให้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองเงินให้ไหลเข้ามาทองให้ไหลมาหาอนุโมทนาสาธุนะครับอนุโมทนาบุญนะครับคุณกัญญารัตน์
ร้านกาแฟ ทางเข้า ห้องน้ำทางลงพญานาคพญาเต่า นี่ นี่คือสกายวอล์ก อืม ไปห้องน้ำก่อนเหรอ เอาเยี่ยวก่อนเหมือนกัน ห้องน้ำโยม สวนสาธารณะเขากาแฟ
ที่วัดนะครับ กิตติอิทธิวัฒน์เทพทีจากหนองบัวลำพูนะครับวันนี้ก็
ร้านกาแฟเขา
ร่วมต่อยอดต้นบุญมาอีกหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนะครับเป็นทหารของ
ห้องน้ำโยมร้านกาแฟ
ในร่วมร่วมร่วมกันเด้อสี่อิทธิวัฒน์นะครับปฏิบัติหน้าที่ในแม่บ้านของไทยจากพิจารณาครับสุขอนุโมทนา
ร้านอาหาร เอ้ยแต่ก่อนเหมือนมีอาหารกินฟรีอยู่นะ เหมือนกันเหมือนมีอาหารกินฟรีนะแต่นี้ไม่มีแล้ววะ วัดถ้ำนี่ดูถ่ายมุมนี้ถึงจะเห็นเนี่ยเนี่ย ลมสาดที่ทำผาแด่น
ร่วมทำบุญตักบาตรพระปางประจำวันเกิดนะคะ พานละ ยี่สิบ บาทค่ะ เพื่อเป็นเสบียงบุญของเรานะคะ ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารค่ะ
ว่าเป็นนัวแล้ว โอ้ ถวายประจำวันเกิดเหรอ ถวายก่อน เผื่อได้บุญกับเขามั่ง ความรักไม่เลื่อน
ความรักไม่ได้เดี๋ยว
เอาความรักไม่ได้ทีเอา เอาเดี๋ยว เอา เราไปอันอื่นเดี๋ยวตำแหน่งโลกขายโลกดิ
ไม่เข้า
เฮ้ยได้ครบทุกอันเลยเว้ย
ผมเลือกเอาแค่บางอย่าง เอาแค่หวยความ
ได้ได้ได้ทุกทุกอย่างอยู่
ร่ำรวยนี่ได้ทุกอย่างหมดแล้ว
ของวัดถ้ำผาแด่นจะเป็นการแกะสลักจากหินนะครับคุณโยมนะเป็นทรายภูเขา
ครับผม นะได้แล้วได้ทุกอย่างแล้วก็สมหวังแล้วก็เดินไป
ท่านใดที่เดินทางมาอาจจะยังไม่เจอเนอกอยู่ข้างศาลายาใจคนบุญเด้อคุณโยมเด้อนะครับหลังจากนั้นคุณโยมแวะไปที่นะครับ
ตรงนี้ก็ไอ้นั่นเด็ดเนี่ยเดินไป บรรยากาศชิโมไก
ศาลากันตวีราจารย์นะครับคุณโยมศาลากันตวีราจารย์นี่สวยงามนะครับท่านเดินทางขึ้นมาถึงวัดถ้ำผาแด่นจะเห็นเลยครับเป็นศาลาที่มีลักษณะแปลกหูแปลกตาเนาะคุณโยมเนาะลักษณะที่เป็นปลายแหลมๆนะครับชี้ขึ้นฟ้าเลยตรงนั้นเนาะคุณโยมเนาะจะเป็นศาลาเด่นมากครับข้างในจะมีต้นไม้ที่มีลักษณะแปลกหูแปลกตาและสวยและงาม
อืม กันตวีรจารย์ศาลา ใบดอกบัว โอ้ยก็ทุกอันแปลกหูแปลกตา
เป็นไปด้วยธรรมชาติเรื่องของ
โอ้โห
ศาลาตรงนี้รูปลักษณะรูปของพระอาจารย์เป็นศาลา
เขียนเนาะ
ไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า